สวัสดีค่ะ สอจอเองค่ะ วันนี้สอจอจะพามาขโมยส้มเด้อ วันนี้มาบ้านพี่ใหญ่ค่ะ จัดการส้มให้หมดต้นเลย เนี่ยดกมากเลยเห็นไหม นี่ค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้ สวยจริงๆ ส้มก็ดก หวานอมเปรี้ยวค่ะต้นนี้สจชอบ ไม่หวานมาก กินหวานหวานเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานเนาะ นี่ค่ะ ดกมากจริงๆ ดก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  ดกจริงๆ อุ้ยจิมาแต่ จวดจวดดูถุงเด้อนี่เด้อ สจจะมาจัดการเอาให้หมดต้นเลย เอาต้นนั้นก่อนได้ไหม นี่ค่ะ โอ้สวยงามมาก อืม
อันนี้อันนี้ไม่ดี
อันนี้ไม่ดี
มีมีเอ่อมีอะไรมี
มีเมล็ด
เอ่อเนี่ยไม่กับกับ อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
ครับ
สจชอบอันนี้ค่ะ ชอบเปรี้ยวๆหวาน
ชอบไหมครับชอบกินกิน
ๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ
กิน แต่ว่าผมไม่กิน
โอ้ make juice so good.
มันไม่ได้เอาแนวตั้งอะ
ตัดกระทัดไม่เป็น โอ้ยตายแล้ว ตื่นเต้น ตัดอย่างนี้เลยนี่ อ๋อสุดยอด โอเคค่ะ โพสต์ไปแล้ว ไม่รู้ คุณยายเงียบค่ะ คุณยายเงียบ
คุณยายเงียบ
คุณยายอายสอจอแน่เลย
นางงอน
งานอะไรคะ
งอนลูกสาวหรือเปล่า
ลูกสาวไม่คุยด้วยวันนี้
งอนลูก
Where's the other one?
เออ
Yeah.
ฮะ I just want the one that uh half a little bit and
ขึ้นได้ไหม
ได้มันจะหัก เอาที่เอาที่มันเกี่ยวมา แล้วเส้นมัน เดี๋ยวได้เส้น
โอ้ยเก็บยากคือกันเนาะพี่เนาะ
ไม่เพราะว่า พี่เก็บลูกไอ้นี่มันไปก่อนไงลูกที่มันอยู่ ล่างๆ
อืม
เพราะว่าเพราะมันสูงแล้วพี่ก็เอาไม่ได้เหมือนกัน
แล้วมันก็ร่วงหล่นใช่ไหม
เออ อุ้ยเจ็บ พอแล้วแต่
อะไรนะคะ
อะไรนี่เธอ คิดถึงนะ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีผักอะไรเลยค่ะ ช่วงนี้
แล้วขนมจีนที่
อุ้ย เห็นไหมเราลืม
ทวงขนมจีนด้วยนะทวงขนมจีน
ลืมขนมจีนเห็นไหมเล่า
ลืม เพิ่งนึกขึ้นได้ปะอ้าว
โอ้ยมันหลายอย่างหลายแนวค่ะคุณพี่วันนี้
ขนมจีนอะไรปะ
Here, here, here.
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาเอาเก็บ this one first. บ๊ายบายค่ะ
Bye, guys.
อันไปเก็บอันไปทำส้มอ่ะต้องเอาลูกลูกใหญ่นี่ไปเก็บไปทำส้ม ลูกเล็กมันเอาไว้เก็บ แกะกินไปเลย อร่อยดี
โอ้ I will keep later. Oh,
Oh, you can come anytime. You don't have to. You can come anytime.
thank you.
Look the
ไม่ยอม Oops.
เก็บเก็บไอ้ลูกสูงๆเวลาลุงมาเช้าๆแก
Oh,
ได้เก็บกินง่ายไงของแกจะได้ไม่ต้องปีน
Oh,
เราก็เลยเรา เราตัวเด็กกว่าเราเลยได้เก็บสูงๆ ถ้าเราจะเก็บสูงๆแบบ
yeah, yeah.
I think that's enough now.
That's a lot.
Yeah, mm.
โอ้เนี่ย
อันเนี้ยลูกเนี้ย
เนี่ยใช้ได้ค่ะหนู
โอ้โหลูกนี้สวยอ่ะเอามาจากไหนอ่ะ
สวยค่ะหนูตัดตัดแล้วมันก็หล่นหล่นหล่นแค่นี้แหละค่ะ
ต้นไหนต้นนี้เหรอ โอ้โหงามแท้
ตัดตัดแล้วก็หล่นลง
งามกันเลยประตู
ถ้าคนตัดงามเนอะก็ดูเป็นไร
งามขนาด
อ่ะ อ่า
ทำไมลุง
ไม่ขอ
ป้าชะลอแล้วนะ
โอเคค่ะ I think that's enough that one.
Okay, mate.
Yeah. อ่า
เมื่อไหร่กินหมดก็มาเก็บ
Oops.
มาเก็บ
เก็บอะไรอ่ะตัดอะไรนะ
Oh,
ไม่ตัดกิ่งมันกิ่งชิลี
that's a plant thing. Nothing at the moment. Later on.
Yeah, sure, it's winter.
Yeah,
Difficult to plant.
yeah.
My one is only coriander.
She's an expert for planting thing that.
Yeah, good.
Yeah, so Joe, we eat.
Come here and do this one.
Remember when I do all the veggie, I get all the veggie near work.
You can come here and do
She the one.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, I like that.
ชอบการนิ่งเหมือนกันสจชอบ
This one's come up now.
She moved uh, behind Dirt and Court shopping, I tell you. They are there. When I went the other day, I went to see her.
Please road behind the supermarket.
Which street? Which street do you? Oh, Reed Avenue.
Yeah.
มีแค่นี้ ตัดทิ้งไปไกลๆแบบนี้
โอ้ตรงนี้ยังลูกใหญ่ๆเยอะเลยเนี่ยเก็บเลย
Can they? If you use this, you think you're in Thailand, see?
Yeah, I like it. I want one.
Oh, you don't have any?
No.
Oh.
We have stack. <laughs>
If we have, we will give you one, but we have only one too.
I don't know. I think I might have another one.
No, we have only one. We give uncle the other one.
The soil very sticky at my house, so
Uh, well, yeah, but is it red? Dang me.
kind of that.
So that's why it's sticky.
เรื่อง
Do you know how to fix the soil?
พี่ก็ชอบกิน
Well, you've got to put um,
Gypsy?
you got to put that white that white stuff in, um, like um, um, oh, what's it called?
Gypsum? Gypsum?
Gypsum, yeah. Yeah.
เขาเก็บส้มเนี่ย
I did.
เวลาเขาเก็บเนี่ยพี่ว่า ถ้าคนเขาทำสวนส้มเนาะต้นมันก็คงได้หลายโลนะดูดิเรามองแล้วว่าเราเก็บเยอะดูยังเหลือเต็มต้นอยู่เลย
ยังดกอยู่เลยคุณพี่เก็บเอาแต่ลูกที่สวยไปเนี่ยลูกน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะหล่นไปดิใช่ไหมคุณคุณพี่หนูพูดเล่นๆดอกว่าสเปรย์นั่นน่ะจะหาให้จริงๆนี่นี่พอแล้วพอแล้ว
เออ
พอแล้วเช็ดมือเลยปะ
มันใจไม่อยู่ต้อง
พอแล้วค่ะพอแล้ว
หาใจ
เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวสจจะให้ดูเด้อ
อืมไม่ล็อกมันนะ
น่ะถุงเบลเลอร์เลยหวานเจี๊ยบ
อันนี้มันหล่นลงมาเลยก็ดินเลย
มันมีหลายสายพันธุ์นะคะอันนั้นมีเมล็ด
เราเราจะมาคาบกิ่งแล้วมาแบ่งต้นนะ
จัดไปค่ะเดี๋ยวสจมาทาบกิ่งอันนี้ไม่มีเมล็ดนะคะอันนี้จะออกเอ่อ
โนโนเวล
เปรี้ยวนิดหน่อยโอ้ยมีกระถินด้วยโอ้ my god
อันนั้นคือโนเวลของเอ่อพันธุ์สายพันธุ์ของเขา
เดี๋ยวนี้นี่กระถินนี่กระถินนี่ส้มตำนี่
เดี๋ยวจะเก็บให้ดูว่าลูกยังไงจะอร่อยสวยจอนี่เอาลูกมาชิม
เก็บมาให้หนูไปทำน้ำน้ำส้มผสมกับแมนดารินหน่อยค่ะคุณพี่
นี่เก็บลูกเนี้ย
นะนะไหนดูดูว่าเขา
ดูนะตูดมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย
เหมือนสะดือใช่ไหมโอ้ดีงาม
เออแล้วมันจะแล้วมันจะหวานแล้วมันจะไม่ไม่ได้พู hard เลยเห็นไหม
อ๋อโอเคค่ะ
เอาลองลองชิมดู
ส้มส้มส้มที่นี่เมืองส้มนะคะเมืองส้มเมืองอ่าองุ่น
องุ่นก็มีนะ
องุ่น
องุ่นก็มีแต่ว่าต้นองุ่นจะไม่เยอะ
ถึงว่าพี่ใหญ่มีกระถิน ฟักกระถินกินตลอด เพิ่งมาเห็นต้นวันแรกได้นี่
มีจากบ้านเพื่อนบ้านคนนู้นคนนี้เขาเก็บมาให้นะ
แล้วต้นของตัวเองไม่กินซ้ำ
ก็เลยให้กินกิน ลูกเล็กลูกเล็กกินลูกเล็กชอบตัดไงมันขึ้นมาสูงหน่อยก็จะตัด ก็เลยบางทีก็ไม่ทันกิน
อืม
แต่แกก็เก็บมาให้อยู่ พอมีสองบ้านเลยเขาก็เลยไม่ค่อยอันนี้รับแต่เขาก็
อืม
ตามมา
พอแล้วคุณพี่ หนูจะกลับบ้านถูกไหมนี่
โอ้ หลับตาเลยด้วย
เมื่อกี้ก็ไปจอดพิษบ้าน
เก็บตรงนี้ให้ลูกตาลอยู่นะ